น้อง แค่ขับตรงไปแล้วก็หมุนแล้วก็บิดตูดใช่ไหม
ใช่เจ๊แบบนั้นแหละลองดู
โอเค น้อง มันไม่เห็นจะดีเหมือนน้องเลยอ่ะ
ก็เจ๊ขี่แค่นี้จะไปดิฟได้ไง ขี่ให้มันแรงกว่านี้หน่อยดิ
โอเคน้อง เดี๋ยวเจ๊ลองใหม่ น้อง เจ๊ก็ทำไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เจ๊นี่อ่อนจริงๆเลย มาแล้วน้องทำให้ดู เจ๊ดู
เฮ้ยทำไมน้องทำง่ายจังอ่ะ ไหนไหนไหนเจ๊ขอลองใหม่หน่อย มาน้องเจ๊ลองใหม่หน่อย
เจ๊ต้องทำบิดตูดอีกนิดนึง
ได้เลยน้อง นะ เฮ้ย เกือบได้แล้ว
ไอ้เจ๊แบบนั้นแหละแต่เจ๊ต้องแรงกว่านี้
ขอลองใหม่ขอลองใหม่ เกือบได้ไหมพอได้ไหม
พอได้อยู่เจ๊
เฮ้ย แถวนี้ไม่เห็นโปเกมอนเลย โอ้ไม่เกิดเลยเหรอ โอ้ ป่าต้องเยอะ เกิดสักตัวเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ ปอเปี๊ยะมาม่าเผ็ดปูอัดเฮ้ยน่ากินอ่ะ
อ้าวทำอะไรอะชิต้า
ดูวิธีทำของกินอยู่แม่ หนูไปแล้ว ไปชวนคนอื่นก่อน
อ้าวแล้วจะทำอะไรกินอะลูก
แต่แม่ก็รู้ แม่รอชิมเลย แล้วว่าแต่แม่กินอะไรอ่ะ
อย่ารู้เลย
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะแม่
ไม่เห็นจะเหม็นเลยชิต้าเวอร์
น้อง เจ๊ว่าแบตมันใกล้หมดแล้วอ่ะ
โอ้เจ๊ เล่นซะแบบน้องจะหมดเลย
ก็มันมาน่ะน้อง
ทุกคน มีเมนูเด็ดมานำเสนอ
เมนูอะไรอีกอ่ะ
ปอเปี๊ยะ มาม่าเผ็ด ปูอัด
ปอเปี๊ยะมาม่าเผ็ดปูอัดคืออะไรอ่ะเฮีย
มันก็เป็นของกินนั่นแหละ ไปดูมาจาก TikTok มันน่ากินดี มาทำกันไหม
ไหนอ่ะมันเป็นไงอ่ะ
ใช่อ่ะมันเป็นไงอ่ะเฮีย
นี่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 แบบนี้ นี่นี่นี่
โอ้
โอ้ย เดินมาตั้งนานเนี่ยยังไม่เกิดสักตัวอีกเหรอ ดูอะไรกันอะ
น่ากิน
เอาถามแล้วไม่ได้ยินกันหรือไง ดูรายการนะ
มันก็ไม่ยากนี่
ทำของอร่อยอร่อยไง กินไหมมัวจับโปเกมอนอยู่ว่าแหละ
ของอร่อยอร่อยอ่ะพี่กินหมดแหละแล้วจะทำอะไรให้กินนะ
ถ้าอยากกินอ่ะ ก็ตามมา
เฮ้ย ไปแล้วน้อง
เอาเห็นบอกเลยว่าทำอะไรอ่ะเฮ้ยรอด้วย
เจ๊แค่นี้ก็คงพร้อมทำแล้วมั้ง
พร้อมแล้วแหละ
อะไรเนี่ยต้องมาว่าเกาหลีแค่นี้ต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ชิวน้องว่าพี่ชิวอยู่เฉยๆแล้วเรากินเถอะ อย่าพูดมาก
โห เอ้ยพี่พูดแล้วก็ได้ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรให้กิน
มางั้นเริ่มทำกันเลย
งานนี้เจ๊ไม่ต้อง แต่หนูจัดการเอง
เอาจริงเหรอ
จริงสิ หนูอะเป็นคนดูมา หนูอะต้องรับผิดชอบเมนูนี้เอง
เอาจริงเหรอชิต้า แล้วเราจะรอดกันไหมเนี่ย
จะกลัวอะไรอ่ะเจ๊อย่างมากก็แค่ขี้แตก
ปล่อยเอาชิต้า
เชื่อฝีมือหนูได้เลย
อยากทำก็ทำ เอารวมกันแล้วน่ะ
เอาหน่าเจ๊เดี๋ยวมันก็รวมมาอยู่ในท้องแล้ว
จะรอดไหมเนี่ย
อืม
นี่ขิงเมนูอะไรอ่ะ
ปอเปี๊ยะมาม่าเผ็ดปูอัดไง
จะกินได้ไหมเนี่ย
อ้าวเสร็จแล้ว
เฮ้ย ก็ได้เหมือนกันนี่นา
หน้าตาใช้ได้นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่
เฮียก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวชีต้าทำเมนูอะไรเนี่ย
และนี่ก็คือเมนู ปอเปี๊ยะมาม่าเผ็ดปูอัด
แต่เดี๋ยวก่อนมาม่าเผ็ดเหรอแล้วน้องจะกินยังไงเล่า
แล้วเราจะกินยังไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ให้แบบไม่เผ็ด
ทำอะไรอ่ะไม่เคยคิดถึงน้องเลยเวลาของเผ็ดๆแล้วน้องจะกินยังไง
ไม่เป็นไรนะน้อง
อืมใช่เดี๋ยวชีต้าก็ทำแบบไม่เผ็ดให้ใหม่นะแต่ตอนเนี้ยพี่ขอลองก่อนพวกพี่เริ่มหิวแล้วใช่ไหม
ไหนไหนเมนูเนี่ยเหรอที่บอกแม่ไหนมาชิมหน่อยดิว่าอร่อยป่ะ
เชิญเลย ไหนไหนขอลองกินหน่อย โอ้ เป็นไงเป็นไง
อืมอืม
อร่อยไหม
อืมอร่อย
เฮ้ยพี่ขอบ้างขอบ้างขอบ้างขอนี้แล้วกัน โอ้ยเหนียวอ่ะ หืม อร่อยอ่ะ หืม อร่อยอ่ะ
เป็นไงฝีมือหนูพอได้เปล่า
อืมใช้ได้ใช้ได้
ไหนไหนแม่ลองหน่อยดิ นี่แล้วกัน อืมเหนียวอ่ะ อร่อยนะ
ไปเลยไปทำให้น้องเลยแบบไม่เผ็ดอ่ะน้องยังไม่ได้กินเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ขอกินก่อนนะทุกคนครับทุกคนลองมาทำกันได้นะครับง่ายๆเองครับ นี่นี่นี่ อืม อืมอร่อยอ่ะ